สำราญ สำราญสำราบนายสกุลสำราญ คนลาว เด้อจ้าเด้อของกินมากมายหลายอย่าง ทักทายได้ทักทายได้เด้อจ้าเด้อ ปลาปลาไหมจ้าปลาไหมคะ ระหว่างรอปลา เมื่อวานไปซื้อเห็ดเผาะ ถุงละร้อยถุงหนึ่ง แก่มั่ง แก่มั่งไม่แก่มั่ง
ไม่อร่อยพี่พรมันจะ
ฮะ
แข็ง
ไม่มันมีอ่อนก็มีแก่ก็มีผสมกันไง เราจะไปเลือกได้ไหมล่ะเราก็เลือกไม่ได้ไหม
พี่พรจะทำอะไร
แกง
อะไรคะ
แกงใส่หน่อไม้ใส่เห็ดออรินจิ
เอาเท่าไหร่คะจะได้หยิบถุงให้ถูก
How much kilo? How much kilo? เอา half kilo? โอเค One kilo, half kilo?
แค่ห้ากิโลนะคะ
Half kilo? Half half มันจะห้า ปลาไหมคะพี่ปลากันไหมจ้า อะไรจ้า กระท้อนมันหวานเลยจ้า กระท้อนปรีไฟ ปลาซาดีนปลากระป๋องไหมจ้าพี่ ปลาทูหอมไหมจ้าสามห้าสามห่อร้อยเลยจ้า
ยายยกเลยนะ
มันห่างข่อยจะไปซื้อไม่ข่อยจะไป ไม่ใช่อะไรละพันกว่าบาทนี่แหละ ขายอีกต่างหาก ปลาไหมจ้าพี่เล่
Little less than
ปลาไหมคะพี่มากันไหมคะ เลือกได้เลือกได้นะคะพี่
เลย สวยเหมือนต้องซื้อเลย
ดูมันว่ามันจะพอไหม
สาม
เท่าไหร่
สามสาม
thirty three thirty three thirty three
ใครใครอย่างว่ามันก็ถ่ายไปแล้วเหรอถ่ายตัวเองถ่ายใคร
ถ่ายตัวเองไม่ถ่ายเธอหรอกจะไม่เอาเธอเข้ากล้องหรอกเธอไม่ต้อง ดีใจไป เดี๋ยวไปรัดกินกล้องฉัน แม้สำคัญตัวมากเลยตัวเองสวยตายละ
เดี๋ยวเพื่อไม่รู้ตัวอะไรน่ะ
เออทำอะไรทำไมอ้าปากจกขี้มูกตัวเองหรือไง สวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะ
กำละสิบบาทสิบบาท กำเดียวก็เหม็นแล้ว เลือกได้เลือกได้นะคะ ราทูหอมไหมคะสามห้าสามห่อร้อยจ้า เงินแน่นๆทานเดี๋ยวรู้ปากกูมาแล้ว ปลามาแล้ว ตัวบางล่างเล็กเหมือนเด็กประถม แต่บางทีเป็นพรหมมัธยมหรือเปล่า ป่าไหมคะพี่บากันไหมคะ ป่าไหมคะพี่ เล็ก